สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยกนิชาฉิมสิริในรายการ Classic Car วันนี้นะคะ ยุ้ยก็ได้อยู่ภายใต้ในงาน Classic Car Race Day 2016 Mustang and Camaro Club Thailand ค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็ได้อยู่ในสวนรุมไนท์บาซ่าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะคะก็มีรถสวยๆมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวยุ้ยนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูรถสวยๆกันค่ะ
รถทะเบียน22 อันศักดิ์นะครับ หรือตุ่มนะครับ Muscle Sport Car ครับ เป็นผู้ประสานงานการจัดงานรถครับ
ค่ะอยากให้พี่ตุ่มพูดนิดนึงว่างานเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ก็คือมันรวมตัวกันระหว่างรถคลาสสิกกับ Mustang and Camaro ครับผม ก็เลยเราคิดกันว่าเราจะจัดงานนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เป็นการอนุรักษ์รถ เราก็เลยรวมขบวนพี่น้อง
ค่ะ
ผู้รักรถนะฮะมาร่วมขบวนกันครั้งนี้ครับ
ค่ะ จัดงานครั้งเนี้ยมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวล้วนๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่ารถสวยๆก็มาให้ประชาชนได้ชมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้นำรถพิเศษพิเศษที่พี่ตุ๋มทำมาถึงกับ2 ปีเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะงานนี้นะคะคือถือว่าเป็นการยากมากเลยทีเดียวกว่ารถคันนี้จะเสร็จนะคะ อยากให้พี่ตุ๋มบอกนิดนึงค่ะว่าเป็นมายังไงคะรถคันนี้ค่ะ
ก็ Camaro คันนี้เป็น body เป็น gen 1ของ Camaro 1967 นะฮะ 1967 ก็จะเป็นเริ่มต้นของ Camaro แล้วก็ปี 1968 แล้วก็ปี 1969 นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้มีพิเศษตรงที่ว่าเป็น body 1968 เป็น Pro Touring Custom คันแรกของไทยที่เขาบอกกันว่านะ แต่งได้สุดๆมากนะ โดยเฉพาะ Go West นะ คนที่นำเข้าอะไหล่ให้เรา แล้วก็อาจารย์ฮงฮงเซอร์วิสก็จะเป็นผู้ที่ดูแล แล้วก็ภายในก็จะเป็น PR Motor Body ส่วน body ทั้งหมดเนี่ยเป็นEU Motor ของเสี่ยโตฮะ ก็ช่วยดูแลรถคันนี้ แล้วก็ช่างอีกหลายหลายท่าน
กี่วันคะถึงจะเสร็จขนาดนี้คะขอบอกคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าเวลาเราทำรถเองเนี่ยมันต้องเช็คทุกอย่างแม้กระทั่งช่างนะคะ แล้วก็เรื่องของอะไร ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็ใช้เวลายาวนานพอสมควรเลยทีเดียวอยากให้พี่ตุ๋มบอกนิดนึงค่ะว่ามันยาวนานแค่ไหนค่ะ
ยาวนานเราฝันแล้วฝันอีกฮะ มันไม่จบสักที แต่แล้วเราฝันเนี่ยเราก็มีความสุขแล้ว ถึงแม้รถจะทำนานแค่ไหนเราก็ทนได้นะฮะ2-3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี ทนเข้าไปถ้าเรารักมันนะฮะ เพราะเราใจอนุรักษ์ <laughs> นะฮะ ช่างก็ลุ้นกับเรา เราก็ลุ้นกับช่าง
ค่ะ
และแถมเราก็ต้องสั่งอะไรมาจากเมืองนอกด้วย
ให้พี่ตุ๋มบอกราคาเบาๆนิดนึง
ทุกชิ้นนะครับ ก็เอาเครื่องยนต์ก่อนไหมฮะ ถ้าสั่งมาใหม่หมดก็รวมภาษี รวมเครื่องยนต์ รวมอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะ
ที่เห็นก็ประมาณ 1 ล้านถึง 1.4 ล้านนะฮะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดคนไหนนะคะที่สนใจ ทำรถหรือผลิตรถที่ตัวเองชอบเนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่าราคาชิวๆมากเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญต้องรักด้วยนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลย <laughs> ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ่มมากที่มาให้ผู้สัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย คุณผู้ชมคะ นี่ไงคะ BM ที่ยุ้ยพูดถึง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะพิเศษแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ เอ รถคันนี้เปิดตรงไหนคะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้นะคะ โอ้โห
สวัสดีครับครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะยุ้ยก็เจอเจ้าของรถตัวเป็นๆแล้วนะคะ ยืนอยู่พร้อมกับรถเลยทีเดียว เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อพัฒนะครับ ก็วันนี้มาร่วมงาน Classic Car Race Day 2016 นะครับ ก็พาเจ้าตัวเก่งมาด้วยนะครับ
ใช่
ก็เป็น BMW นะครับ Isetta 300 ปี 1961 ครับ
อ๋ออยากให้คุณแพทบอกนิดนึงค่ะว่าทำไมคะถึงต้องเลือกรถคันนี้ด้วย เพราะว่าคุณผู้ชมคะรถมันก็มีมากมายเลยทีเดียวมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะคะทำไมต้องเป็นคันนี้คะ
ก็ด้วยหน้าตาของรถคันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่พิเศษ คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุค bubble car นะครับ หลังสงครามโลก รถรุ่นนี้เป็นรถที่ขายดีมากของ BM นะครับ แล้วก็มีลักษณะพิเศษคือรถคันนี้มี 3 ล้อ
ค่ะ
ล้อหลังจะมีล้อเดียวนะครับ และเปิดประตูเข้าทางด้านหน้านะครับ
เอ๊ะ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 ที่บอกว่าเลือกหน้าตาเนี่ยผู้หญิงแฟนก็เลือกหน้าตาด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะมาครับ ภรรยาผมครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะแซวเล่นนะคะให้ขำๆกันค่ะอ้าวแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าเปิดประตูข้างหน้าด้วย
ประตูด้านหน้าครับนี่ครับ พวงมาลัยจะลอยติดมากับประตูเลยนะฮะ ติดออกมาจากประตูตรงนี้ แล้วเกียร์ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็เป็นรถที่หายากมากคันหนึ่ง
ค่ะค่ะอยากให้คุณแพทบอกนะคะว่ารถคันนี้ ดูแลรักษายังไงบ้างแล้วก็ทำอะไรบ้างกับที่รถค่ะ
จริงๆแล้วผมก็เป็นคนดูแลรถค่อนข้างดีก็จอดรถอยู่ในบ้านนะฮะ
ค่ะ
ก็พยายามไม่ให้ไปโดนฝนโดนน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะดูแลรถประเภทนี้ได้อย่างไม่มีเสียละครับ
โทษนะคะเปิดแอร์ให้รถด้วยหรือเปล่าคะ
มีแอร์อยู่ในโรงรถครับแต่ว่าไม่ได้เปิดครับเปิดเฉพาะมีคนอยู่ครับ
อ๋อโทษนะคะเจ้าของนี่เปิดแอร์ให้ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ครับก็สำหรับรถคันนี้ก็วันนี้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับก็เป็น งานขับรถที่สนุกมากเลยครับก็ขอบคุณคุณยุ้ยที่มาถึงที่เลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนิดนึง โบกมือบ๊ายบาย นี่นะคะยุ้ยก็ได้อยู่กับผู้ที่ดูแลกิจกรรมในงานนะคะ ซึ่งจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยทีเดียว เพราะ คุณนันชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในงานนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ค่ะแนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมไพศาลทุ่งทองนะครับ หรือพี่ทิศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้เป็นการรวมพลังของคนรักรถคลาสสิก
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งขาดคุณตุ่มไม่ได้เลยแล้วพิธีกรสาวสวยของเรา
ใช่ ค่ะ
นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการรวมตัวกันที่ว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มสตาร์ทกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ค่ะ
นะครับ ก็นัดหมายกันแล้วก็รวมตัวกัน
ค่ะ
ขับรถ ชมบรรยากาศกรุงเทพมหานคร
ค่ะอยากให้พี่ทิศบอกความรู้สึกในการขับเข้าในขบวนพาเหรดวันนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อวด ครับเท่าที่ขับรถผ่านมาดูสายตาของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่พบเห็นนี่ทุกคนไม่พลาดที่จะกดชัตเตอร์เลย
ใช่ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย
นะครับ เพราะว่ามีไม่กี่ครั้งนะครับที่จะเห็นรถคลาสสิก ซึ่งเป็นรถจริงรถแท้แล้วก็สามารถวิ่งได้บนท้องถนนมีทะเบียนถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มารวมตัวกันมากมายขนาดนี้
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมพลังของชาว classic car โดยเฉพาะ
มาสเตอร์นี่เอง
muscle sport car นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ
ค่ะ
ที่จะรวบรวมพี่น้อง
ใช่
ชาวรถยนต์คลาสสิกนะครับ มาร่วมกิจกรรม ซึ่ง ที่ผ่านมา Gift for Life
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ไปทำกิจกรรมทางการกุศลกันงานนี้
เรียกได้ว่า
คนไทยได้ทุกคน
ค่ะงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
นะครับ ครับ
ค่ะอยากให้พี่ดิษพูดถึงความประทับใจในงานนี้นิดนึงค่ะว่าคุณผู้ชมคะงานนี้นะคะคนมาร่วมงานเยอะมากขอบอกค่ะมากกว่า50คันแล้วมีตอนเย็นจะตามมาอีกนะคะเนี่ย
ครับพูดถึงความประทับใจนี่ต้องกราบงามๆกับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ที่นอกจากจะสละเวลานะครับ
ค่ะ
ทั้งทุนทรัพย์แล้วก็นำรถสวยๆของตัวเอง ซึ่งจอดอยู่ในห้องกระจก
ค่ะ
นะครับ เอาออกมาวิ่งในวันนี้มาอวดโฉมให้คนกรุงเทพได้ชม แล้วก็ยังมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกแห่งนี้
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักนะครับ ก็เรียกว่าเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ในโอกาสนี้นอกจากจะประทับใจแล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ก็คิดว่ากิจกรรมแบบนี้เราก็คงจะมีกันเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ก็สำหรับคนอนุรักษ์รถนั่นเองและคนรักรถค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทิศมากเลยค่ะ
นะครับ สองเรื่องด้วยกัน
เรื่องอะไรบ้างคะ
นะครับ รู้จักกันด้วยเรื่องของการถ่ายภาพ
ค่ะ
นะครับ
ชัตเตอร์วีนั่นเองค่ะ
ชัตเตอร์วี นะครับชัตเตอร์กดวิญญาณ ครับ
ก็
ก็คือติดตามเพจกันมานะครับแกไปท่องเที่ยวถ่ายรูปทั่วโลกไปหมดเลยนะครับเราก็เริ่มค้นคว้าสงสัยว่าเอ๊ะคุณตุ๋มนี่
ค่ะ ค่ะ ทำอะไร
ทำอะไรเยอะจัง
ใช่
นะครับ
hobby เกมเยอะมากค่ะ
ครับไปที่แอมบาสเดอร์ นะครับที่พัทยา
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเป็นอาจารย์เป็นวิทยากร
ใช่ค่ะ
อบรมบุคลากรนะครับเกี่ยวกับทางการเงินเป็นหมื่นคน
AIA นั่นเองค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังบอกว่าเอ๊ะซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่นะครับเราก็สงสัยว่าซ่อมรถอะไรนะครับจนมาพบ
ค่ะ ซ่อมรถแกเองหรือเปล่าคะ
รถแกเองคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าราคานี่
มันประมูลค่าไม่ได้เลยค่ะพี่ทิศเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ทำมาเองนะคะก็ใช้เวลาประมาณ2
นะครับ ครับ
ปีเลยทีเดียว
โทรชวนไปดูตรงโน้นดูตรงนี้ก็บอกกำลังสั่งอะไร
เป็นซากๆอยู่นะแต่เมื่อก่อนนี้นะคะรถคันนี้นะคะเป็นซากอยู่แล้วก็ข้างกลางคืนนี่ก็ไม่ได้นอนนะคะพี่ทิศ
ครับ
โทรสั่งอะไหล่อยู่ค่ะสั่งอะไหล่ที่เมืองนอกนั่นเอง
ครับ แล้วจากนั้นก็ไป
ค่ะ
ผมไป TKF คือเป็นสาวกนิสสัน
ค่ะ
GTR ก็กำลังไปยำเกียร์รถทำท่อไอเสียนู่นนั่นนี่อยู่ๆไปเจอชัตเตอร์วีขึ้นมาอีก
ค่ะ อ่า
นะครับแกไปสัมภาษณ์
เอ๊ะทำไมโลกมันกลมกลมใช่ไหมคะ
คุณแถม
ค่ะ
นะครับในเรื่องจะอัพแรงม้าอะไรพวกนี้พอดีผมทำรถ ให้เป็น600แรงม้านะครับก็ไปเจอแกพอดีเลย
ค่ะ โอ้โหตอนโทษนะคะตอนขับนี่ติดปีกไหมคะเนี่ย
นะครับตอนนี้ ครับติดปีกไม่เท่าไหร่ครับ ยังไม่เร็วเท่าไหร่ติดไฟนั้นนี่เร็วมากเลยนะครับ
ค่ะ ต้องอยู่ที่คนขับจริงๆนะคะพี่ทิศค่ะ
ครับ ก็ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าเบรกดีประกันดีรถดีนะครับถ้าขับไม่ดี
ก็
จบกันโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกผิดฤดูกาลนะครับ
ใช่ค่ะก็
ตอนนี้รถ600แรงม้าผมเข้าอู่ไปแล้วนะครับหมุนลงข้างทางไปเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะช่วยอธิบายเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
นะครับ ครับก็ลื่นนะครับ
อ๋อรื่นนั่นเอง
ก็ลื่นแถวหน้าตลาดไทยนะครับก็รถคันหน้าเขาอุบัติเหตุกัน
ค่ะ
เราดูแล้วว่าถ้าชนท้ายก็คงยับนะครับ
เรียกได้ว่าเวลาเราขับรถนะคะเราก็ต้องรู้ใจรถเราด้วยนะคะว่า
ครับ ครับ
เหยียบได้แรงแค่ไหนแล้วก็เบรกแค่ไหนคือมันจะอยู่ไหมเวลาเบรกนะคะแล้วก็
ครับ พิจารณาดูแล้วด้านซ้ายโล่งที่สุดนะครับลงข้างทางซ่อมน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ